ไง เป็นเดลี สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ชวนพ่อใหญ่มาหาเห็ด เก็บเห็ดนางรมแล้วค่ะหรือเห็ดกระด้างบ้านเฮานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งได้อค่ะว่า วันนี้เราจะแจ็คพอตไหมวันนี้เราจะแจ็คพอตแตกไหมคะพี่น้องค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะช่วงเห็ดออกก็ ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อเบิ่งพ่อใหญ่แล้วดุยดุยดุยไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะดูนะคะ เยอะมากมายก่ายกองมาลองมาลึงนะคะ เห็นปะคะ เห็นปะสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็ เบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นยืนตะลึง เบิ่งคุณนะ สวยงามมากเบิ่งคุณนะฝนมันตกค่ะ สวยงามมากนะคะดูนะคะ นี่ก็ฝนมันตกก็จะประมาณนี้ คุณนะเห็นปะคะ เยอะมากมายนะคะโอ้ ที่รักจ๋า เยอะมากมายค่ะเบิ้งคุณนะ ปฏิโทมาโลมาตึง นี่เด้อค่ะเบิ้งมือนั่นกะ เห็นไหมคะเยอะมากคุณนะ โอ้ a lot เห็นบ่คะ หลายคักคุณนะพี่น้องค่ะ นี่เด้อจ้ะ นี่เด้อค่ะ วันนี้จะเอาไปฝากเพื่อนด้วยนะคะวันนี้จะเก็บไปฝากเพื่อนด้วยเห็นไหมคะเยอะมากค่ะ เยอะมากๆนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยี่ให้เบิ้งนี่ค่ะก็ เยอะค่ะเยอะเยอะอ่อนๆทั้งนั้นมือนี่เห็นบ่ นี่ค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ ว้าว สวยๆนะคะ สวยๆมากค่ะเบิ่งเด้อจ้านี่ นะคะโอ้งาม งามมากสะอาดสะอ้านนะคะ โอ้งามค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งเด้อค่ะ โอ้โอ้โอ้เฮีย เห็นปะคะโอ้สวยงาม นี่ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากค่ะ โอ้ นี่เดี๋ยวค่ะตัดเอา นี่ค่ะ Kan du bruge den der? The best ส่วนใหญ่ นี่ค่ะ สวยนะคะแต่มือ นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ ก็สวยงามนะจ๊ะ นี่เด้อค่ะ ก็สวยๆ ดอกสวยๆ งามๆ ค่ะ ลุงก็กำลังเล่นกับขากล้องอยู่ มีปัญหาตลอดอะค่ะ นี่นะจ๊ะ สวยมาก นี่ค่ะ โอ้ย แต่มันเป็นน้ำค่ะ เห็นบ่ ฝนมันตกใส่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกขอหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ เยอะมากอันนั้น เยอะมาลืมมาลานะคะ อลังการงานสร้างนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็เยอะอลังการนะคะ เห็นบ่พี่น้องป้องปายจ๋า เห็นบ่ มื้อนี้จะเอาไปฝากหมู่ วันนี้จะเอาไปฝากเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ เอ้ย นี่เห็นบ่ จะเอาแต่ยอดๆ มันนะคะ นี่ค่ะ Så นะคะ Kan du godt lege med den der? ลุงเล่นกับขากล้องอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อีกกล้องอันนึงก็ต้องใส่ขาตั๊กแตน ขากล้องอันนี้มันบ่ดี เดี๋ยวจ้ะ นี่เด้อพี่น้องป้องปายจ๋า เห็นไหมคะ เยอะมาก เห็นไหมคะ ก็อ่อนๆ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็กำลังอ่อน ก็จะกินตุ่มๆ มันนั่นสิล่ะ แซ่บๆ เด้อพี่น้องจ๋า นี่เด้อค่ะ นี่ก็ตุ่มๆ แบบนี้อร่อยเวอร์นะคะ นี่เด้อค่ะ อุ้ย เหี่ย โอ้ เหี่ย เหี่ยไม้เหี่ยมือพี่น้องจ๋า เดี๋ยว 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 มันหลายแล้ว เหี่ยไม้เหี่ยมือ ลงกับเก็บกันยาก นี่เด้อจ้ะ กอด นี่ค่ะ เหี่ยไม้เหี่ยมือ เห็นบ่พี่น้องจ๋า สวยๆ ทั้งนั้น เห็นไหมคะ Yeah, can you come here? Let's go. Get. Jeg giver mig like også i dag. Og nok. Good. ตัดสวยๆ เลยนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ สวยงามมาก เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็อีกกอหนึ่งเดี๋ยวซะ นี่ค่ะ ก็งามมาก งามมากๆ นี่เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมาก อ๋ออันนี้นี่จ้ะ Yes ดูนี่ค่ะ อึ๊บเห็นปะคะ อู้ มันสเก็ตอู้ อู้อู้ <laughs> มันมือนะคะพี่น้องค่ะปึ๊บ นี่ค่ะเบนทาลี นี่ค่ะเห็น
Ja, ja.
ไอเบนทาลีได้ค่ะเดน
Ikke lad den vokse, skat. Lad den vokse.
นั่นได้เกี่ยวกับสมัยเด็กก็นะก็พออีก
Lad den vokse.
อันนี้ก็แซ่บได้ค่ะน้อยๆจังซี่ที่สมัยเด็กก็เด่นได้
Ja, men lad den vokse.
อุ๊บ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  อ๋อ
Lad den vokse store.
Yes เห็นไหมคะ เอานี่มันจะได้บ่อันนั้น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะโอ้ นี่นะคะ Så
Tag de her store her.
vi vil gerne vise dig også der.
Ja, tag de store der.
นี่ค่ะ
Ja, hvor er din svampekniv hen?
Så man kan jo ind i bilen.
Hvorfor tog du ikke den med?
Ja.
Hvorfor tog du ikke den med?
Og fordi sådan er den også godt. Ja.
Du kommer alt for tæt på kameraet, skat. Man kan slet ikke se, når du er så tæt på.
Mm. Se nu.
Ja.
Mm-hmm. นี่ค่ะ Så. Og så den der store. Og så her min skat. Sådan. Vi går derover. Vi kigger på.
Hvor er de andre der hen?
Vi
Lige foran dig.
Ja, det er, vi venter.
Nå.
For andre kan godt. Den der er meget flot. Wow. Big one. Right there also. Oh. Wow, det er mig. Yes. Yes. Så
Er det flot, ikke?
vi går den og derovre på den anden. På den anden derovre. Vi så lukket. Yes. ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะมันหลายอยู่นี่กะจิ เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเห็นไว้แล้วมันขึ้นเยอะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งขอนนั่นกะจิอลังการงานสร้างนะจ้าพี่น้องค่ะ Pas lige på, pas lige på. โอ้อลังการงานสร้างนะจ๊ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เยอะมากนะคะ กดแล้วกินได้เลย เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อลังการงานสร้าง สลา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  <laughs> สลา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  ว้าว ว้าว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  Det er meget flot. Det er meget flot. Kan du ว้าวว้าวเบิ่งเด้อจ้าเบิ่ง โอ้ det er flot เด้อ โอ้ขาวจั๊วะ โอ้ขาวจั๊วะขาวจั๊วะเบิ่งเด้อจ้าโอ้โอ้ โอ้โอ้ สู้ โอ้ สวยงามมากเด้อพี่น้องโอ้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 เว้นเว้นโอ้โอ้โอ้
Det er noget, vi kan nå at bruge.
Vi giver det også andre.
Ja, ja. Heller ikke mere, end de kan nå at bruge.
Ja, det er to tre mennesker. Yes, sir.
โอ้ det er flot. โอ้ Lidt mere. Vi tager den der færdige, vi tager dem. Ikke? Godt. Wow. อาลาลา สวยมากเลย อู้ อู้อู้อู้นี่ค่ะ เยอะมากนะคะ จิคำมานึกอีกกัน
Ja, det tager ret mange flasker.
Det er lidt mere, det er færdigt. ก็
Hvis det tager så mange, jeg smider ud af.
เนี่ย โอ้ เยอะมากค่ะ เบิ่งเด้อจ้า โอ้ นี่ค่ะ พอละ นี่ค่ะ แตรนแตรนแตรน ก็พอแล้วนะคะ กะคลิปนี้ก็บอกว่า ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้า มาคลิปมาเก็บเห็ดนางรมกับพ่อใหญ่เด้อจ้า คลิปนี้ก็บอกว่าขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่ติดตามสาวพิจิตรคนงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะจ้ะ